สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้สุแนวแซวซะก็สิพาพี่พาน้องมาหว่านปลาอยู่หน้าเขื่อนราษีไศลเนาะครับเนาะอ่าสถานการณ์น้ำในตอนนี้ก็ถือว่าเต็มพิกัดเนาะครับเนาะอ่าถึงขีดขั้นอันตรายแล้วเนาะครับเนาะล้นสปริงเวย์มาได้ สามสี่ มื้อเนาะครับพี่น้องอ่าติดตาม กันไปเบิ่งเนาะครับว่าสิมีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่ครับไปเบิ่งกันเลยครับ
สามสองหนึ่งไป ไป เรียบร้อย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรอบนึง
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วหมูนึงหมูนึง
มาอีกชุดหนึง วันนี้สมเป็นยังไง
เป็นบ้าทั้งหมูวะ
รีโมท อืม ฟ้าเบิ่ง
ไอ้ลงคลิปดีนอนเนาะ ไป นี่ ถึงแล้ว ถ่ายรูปไม่ลงก็รับอย่างดีเลย
ย่องมัน ใช่เลยนะ ไปบ้านเขากินน้ำมัน แล้วเราไป ไปบ้านเขาอยากก็แบบ นี้ เลยของ
หนูบ้านไงเดมอด้วย มาดูอุ่น
โอ้
บ่คอ
โอ้ยถือปลาคอ โอ้ยจับมือเนี่ยโอ้ย สุดยอดแน่นอนเนี่ย
ไปวะ
โอ้ย
เปลี่ยน
บอกแล้วว่าอย่าประมาท ปลากระเดือดป้าขาวป้าคอสามารถยังมันจะได้พลาดไม่ได้
มาเดียว
พลาดพลาดที่หมดพลาดเลย
ผมว่าไหนบางบัวมัน บางบัวนะบางบัวนี่ตัวนี้ มาตัวนึงตัวเดียวผมมาตัวนึง มีตัวมันเลยไม่โดด
ไม่น้อย
โอ้ย
เป็นป้ากระเดือด
เออ เอาเลย
ขาวปะขาวด้วยน่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ได้จับแหได้บ่
ยังมาดิซื้อแล้วว่าซื้อ
เจ้าบ่ต้องไปข่อยอยู่บ้านข่อยไปเอง
วันมันมาครับว่าซื้อมันเดี๋ยว
เบิ่งมองแหกระเทือกครับ
ถือแค่ถือแล้ว
แหกระเทือก เห็นบ่ครับ แม่น
ไอ้เอ็มสองบานอยู่
เอาเกี่ยวพ่อใหญ่สมป้าเขาเร็ว อย่ารอจังหวะ เอามื้อนี้มันได้
เขียว
โอ้
บ่ได้ หน่อยป้านี่
เอาสองดังผู้ใดสิเป็นหมู่ผู้ใดเป็นจ่าเอา สมมติบ่ถือ ถือโคแล้ว เออ เออ เอา โอ้
เด็กเป็นบ้านแล้วมูล่ะ
ได้บ้าแล้วบ่ไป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  โอ้
เออเดี๋ยวบ้านน้ำมูเลยนี่
บ้าน้ำเนี่ย
ยังมาจุกมาแห้งเนี่ยมาเฮ็ดผัวกัน นอดนอด ฝาก หาลูกแปด หาลูกแปด ไม่ต้องสั่นดิ เนี่ยนักก็คือกันเนี่ย แต่มันถือกันมันเป็นไปบ่ได้ดิ จังหวะน้ำจังหวะน้ำมันสิถือบ่ถืออยู่ในจังหวะเนาะขาเขาหรือว่าเขา
อันนี้
ถือนี่ถือบ่ถือถือนี่ ถืออยู่มันบ่
ลักษณะนี้บ่มีจักตัวเลย
โอ
โอ้ยขาวจัดฟาดมันบ่
้
ลักษณะนี้
เพิ่นหูในขิงเพิ่น
เนี่ยต้อง
ลักษณะนี้
เดี๋ยวของมันเนี่ยอยู่
ลักษณะนี้
โอ้
เอ้ย
ถือใจเพิ่นเนาะโอ้ย เอาเพิ่นเนาะห้าแหลกหลายแล้วสิสมบ่จะสมว่า
ขายขายขาย
ไม่สมแล้วเพิ่นใจไว้ห้าแหลก
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ